ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไปกับแฟน วันนี้เนี่ยก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไป ติดไฟสปอตไลท์นะครับท่านผู้ชมติดที่ร้าน cvg sticker wrap นะครับอยู่แถวบ้านกลางเมืองเดี๋ยวเดินทางไปดูครับ วันนี้เราน่าจะติดเจ้าตัวมินิกับแล้วก็น่าจะทำ ที่ชาร์จ USB ดูว่าเป็นยังไงนะเพราะว่าเวลาเราก็น่าจะติดไว้แบบเวลาออกเดินทางกลางคืนแบบนี้ว่ากลางคืนเนี่ยเฉพาะไฟรถของเราก็น่าจะไม่สว่างนะครับท่านผู้ชม ว่าเจอหลุมเจอบ่ออะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างเยอะติดไว้แล้วก็ถ้าโควิดหายไปเนี่ยเราก็น่าอาจจะ ออกเดินทางแล้วแหละช่วงนี้ก็น่าจะเตรียมสภาพรถให้พร้อมก่อนที่จะออกเดินทางนะครับนี้ก็จะเป็นเส้นมีนบุรีนะครับท่านผู้ชมรถติดมากวิ่งกันยาวๆครับประมาณ20 กว่ากิโล นี่ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับรถก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ขนาดรถไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ก็จะพาเจ้าตัว Wave 125i ของพวกเราไปติดไปดูว่าจะสว่างแค่ไหนเนาะนี้คันข้างหน้าก็น่าจะเป็นติดกล่องท้ายได้ เป็นของปินโตนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้พี่เขาอยู่ บ้านกลางเมืองนะ
เอียงทะเลอะเทอะเลยเนี่ย นั้นมา
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไปกับแฟนเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพามารีวิวเจ้าตัวสปอตไลท์นะครับ หลังจากที่เราได้ไปติดตั้งที่ร้าน cvg sticker wrap นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ติดมาเจ้าตัวมินิ 40 วัตต์เนาะเป็นมินิ 40 วัตต์ แล้วก็ติด USB ด้วย จะพามาดูตัวแรกครับ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวไฟมินินะครับ อันนี้จะเป็นไฟมินิ อันนี้เป็น 40 วัตต์นะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมติดตรงนี้เราจะติดที่บังโคลนเนาะติดตรงโช้คเลยบังโคลนฝั่งนี้ โดยเราเนี่ยก็จะติด2ฝั่งนะครับ ติด2ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะติดด้วยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ ก็ขันน็อตเจาะที่ตัวนี้ได้เลยก็ติดตัวนี้เป็น40วัตต์นะครับ แล้วก็มาดูระบบของมันเนี่ย ซึ่งตัวเปิดปิดเนี่ยเราก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็น สถานะปิดนะครับแล้วก็ถ้ากดลงตัวนี้จะเป็นไฟต่ำไฟสีขาวแล้วก็เปิดตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราทำมาตัวนี้จะเป็นไฟ park นะครับไฟ park เราจะติดไว้ตรงบริเวณสี ไฟเลี้ยวเลยเป็นกดปุ่มเปิดแบบนี้ กดก็เป็นไฟสีเหลืองสีเหลืองแบบนี้เนาะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่เราติดมาเนี่ยก็จะเป็นpower outlet นะครับเป็น power outlet power outlet เนี่ยเราก็จะติดบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น quick charge นะครับเป็น USB 3.0 เนาะ quick charge แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวธรรมดาเนาะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบของเราที่ติดตั้งมานะครับก็ เราจะใช้ระบบแบบเปิดก่อนนะครับเปิดสวิตช์ก่อนค่อยติดเนาะ เราก็จะเปิดสมมุติว่าเปิดตัวนี้ เปิดกุญแจเนี่ยไฟก็จะเข้ามาแล้วครับอันนี้จะเป็นไฟประมาณ 11.8 โวลต์เนาะ แบตเตอรี่ผมก็เริ่มไม่ดีเท่าไหร่เนาะปกติเนี่ยมันจะประมาณ 12 จุดกว่าโวลต์ อาจจะต้องได้ไปเปลี่ยนแบตนิดนึง เดี๋ยว กลางคืนเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าแสงเป็นยังไงเนาะเวลาเดินทางอันนี้ก็จะเป็นระบบของมันเนาะ อันนี้เป็น ไกลๆนะครับ อันนี้เราก็ติดสติกเกอร์มาใหม่แล้ว <laughs> ติดสติกเกอร์มาใหม่เป็นสี เหลืองดำ แล้วก็ไว้ออกทริปเดินทางไกลนะครับตอน เผื่อได้ขึ้นเหนือขึ้นอะไรหรือเดินทางตอนกลางคืนเนี่ยก็จะได้ มองทางชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูเรื่องของราคากันบ้าง ราคาเจ้าตัวมินิเนี่ยไฟมินิโปรเจคเตอร์2ตัวนี้ 2ตัวนี้นะด้านซ้ายกับด้านขวาตัวนี้2ตัวนี้2ตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่2,500 บาทรวมกับติดตั้งด้วยนะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ พี่แกเขาเนี่ยก็ติดตั้งไปประมาณน่าจะประมาณ3ชั่วโมงกว่าได้นะ อันนี้ก็ 2,500 นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้เก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ มีรีเลย์ให้เรียบร้อย เดินสวิตช์ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็2ตัวนี้จะเป็น2คู่นี้จะเป็น 2,500 นะครับแล้วก็ แถมฟรีไฟ park ด้วยไฟ park ตัวนี้สีเหลืองๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น power outlet นะครับ power outlet เนี่ยจะ ราคาจะอยู่ที่700 บาทนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นรวมทั้งหมด 3,200 บาทนะครับท่านผู้ชม แต่พี่แกเนี่ยเขาก็ใจดีครับลดให้เหลือ 3,000 บาทเนาะ ก็ ราคาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 3,000 บาทครับ โอเคครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ อันนี้เราสตาร์ทเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ไฟปกตินะครับ จากนั้นเราจะเปิดดู เปิดดูนะครับอันนี้จะเป็นเปิด สว่างมากครับท่านผู้ชม ไฟ park ครับ นี้จะเป็นไฟ park นะครับปุ่มสีเหลือง หรือเราจะปิดไว้ ปิดไฟนี้แล้ว park ครับ ปิดแล้ว park ก็ park ได้นะครับ เนาะ เดี๋ยวพามาดูครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ตอนกลางคืน สว่างมากครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองมาดูแบบมืดๆดูเนาะ เป็นไงบ้างครับ สว่างมากครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันออกคลิปนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ